Alien 1แล้วก็ Alien โรมูลัสนะฮะ Alien 2นะแล้วก็ Alien 3 Alien Resurrection นะครับผมอันนี้แล้วก็จะเป็นปีที่หนังมันเล่านะฮะ ก็ Alien Earth กับ Alien 1อ่ะมันห่างกัน2ปี เห็นไหมฮะ ห่างกัน2ปีนะ ตาม Alien 1อ่ะเขาเล่าตอนแรกอ่ะครับก็คือว่ายานนอสโตโมอ่ะออกเดินทางมา2ปีละ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ใน Alien 1นะครับ นั่นแหละ แสดงว่า เพิ่งออกเดินทาง นะครับผม เพิ่งออกเดินทางนะ ตอนที่ Alien Earth อ่ะยานนอสโตโมเพิ่งออกเดินทางบึงเข้าไป ออกเดินทาง แล้วก็2ปีก็เกิด Alien 1นะครับแสดงว่าใน Alien Earth อ่ะยานเพิ่งออกนะครับผม ผมจำไม่ผิดนะ นะครับช่วงเวลาใกล้เคียงกับนอสโตโม ช่วงนั้นแหละ นะ แต่ว่าหลังโคเน้นน่ะ16ปีนะฮะหลังโคเน้น16ปีอ่ะ น้ามอง Timeline ว่าไงบ้าง พอเห็น Timeline แบบนี้
Timeline พวกนี้จริงๆก็ มันเป็นเหมือนพวก Timeline เสริม มากกว่าการ แล้วก็เรื่องราวที่มันจะผูกกันยังไม่ค่อยมีอะไร จะผูก
อืม
ชัดเจนเท่าไหร่มันเหมือนหนังยก
อืม
มันเหมือนแบบ เหมือนเอาจิ๊กซอว์มาต่อเข้าเรื่อยๆให้พยายามผูกเรื่องให้มันอยู่ใกล้เคียงกันอะแต่ น่าจะมี แทบจะ 90%เลยที่แบบไม่ได้มีเรื่องอะไรเชื่อมโยงกันแค่ประติดประต่อเอาเข้าไปอยู่ใน Timeline นี้อะไรพวกเนี้ย แต่ก็จริงๆก็อยากเห็นแบบ
อืม
อยากเห็นเรื่องมันผูกเชื่อมโยงกันโดยตรงบ้างอะแต่ ก็เท่าที่เห็นมันเป็นภาคที่แบบ เนื้อเรื่องแยกกันต่างหากเลยแค่อยู่ในจักรวาลเดียวกันเรื่องราวเดียวกันมันเหมือนยานลำหนึ่งมันมีเรื่องราวแบบนี้
อืม
ยานอีกลำหนึ่งมีเรื่องราวภาคแรก ยานอีกลำหนึ่งมีเรื่องราวโพมีธีอุสอะไรพวกนี้ คือเรื่องราวมันจะแยกกันหมดเลยแต่มันก็จะมีตัวเชื่อมตัวเดียวก็คือตัว ไอตัว Alien Xenomorph พวกเนี้ย
อืม อันนี้ครับคือ Timeline นะก็คือมันจะเริ่มเป็นจักรวาลละแล้วก็ปีอ่ะมันก็จะเห็นช่องว่างต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดเราตัดภาค Resolution ไปอ่ะ ช่องว่างก็จะไม่ค่อยเยอะละฮะ
อืม
มันจะอยู่ในช่วง
ใช่
ห่างกันแบบ10 ปีครับ
ยิ่งไอ Earth กับภาคแรกเนี่ยห่างกันแค่2 ปีเองอะ2 ปีตรงนี้แบบใช่ไหม
อืมใช่ครับ
สองสองหนึ่งสองศูนย์กับ22เนี่ยไอตรงนี้แหละมันน่าจะมีอะไรที่เชื่อม
อืม
ไอตรง คือน่าจะเป็น EP ที่7หรือ8นี่แหละมันต้องมีอะไรเล่าไปถึง
ผมคิดเหมือนกัน
ภาคหนึ่งบ้างล่ะ
ใช่
เล่าไปถึงภาคหนึ่งบ้างล่ะตรงเนี้ย
ผมว่าใช่เออ ใช่
เพราะของอันอื่นปีมันห่างกันหมด
คือมันอาจจะมีการสื่อสารกับนอสโตโมนะฮะ
อืมใช่ใช่ อืม
อะไรสื่อสารเพราะว่า ยานนอสโตโมเนี่ย มันเดินทางในอากาศอะนานนะครับแล้วมันมี mother ไงก็คือ mother ฮะคอม mother บนยานนะครับผมก็มันสื่อสารกับผ่านบนโลกนะฮะ
ใช่
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเออ มันเดินทางในอากาศ หลายปีนะครับ นั่นแหละผมเชื่อ ตอนจบอะตอนจบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอะไรบางอย่างนะครับผม นะครับส่วนภาคสี่นะ Resolution อะตัดไปเลยอันนี้ ห่างไกลครับผม <laughs> อีกแบบหนึ่งนะครับผม2179ไป23เลยฮะ23เลยอ่ะ มันห่างไกลนะฮะ ห่างไกลกันไปห่างไกลไปนะครับผม ทีนี้อันนี้สำคัญเลยเอาหน่อย เนี่ย
อืมอืม
อันนี้เป็น concept art นะ นะครับผม ของ ตัวอะไร ผมมองผมนั่งจ้องอยู่ตั้งนานนะผมก็นึกว่าเฮ้ยสงสัยมันเป็น นางพญา Alien อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมนะว่า
คือ
มันคล้ายๆนะ
ก็มีความใช่ใช่คล้ายๆ
เอออันนี้ concept art เป็นทางการนะของซีรีส์
ดูไซส์มันก็ดูตัวใหญ่นะไอตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่แบบเชื่อมไปภาคแรกได้ด้วยภาคหนึ่งภาคสองอะไรพวกเนี้ย น่าจะพาเชื่อมไปทางนู้นได้
อืม อืมเห็นไหมฮะ
หรือไม่ก็ภาคนี้เราอาจจะได้เห็นที่มาที่ไปของนางพญา ว่าจริงๆเออมันเริ่มมาจากตรงไหนอะไรพวกเนี้ย
อืมใช่ใช่เนี่ยมันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมานะ นะครับผม ซึ่งทำให้ซีรีส์มันดูน่าสนใจขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผมเห็นนะเนี่ยฮะ ไอนี้อ่ะคือ มันไม่ได้ใช้ CG นะ อันนี้เป็นหุ่นนะครับ
อืม อื
ซีรีส์ Alien AlienEarth เนี่ย เขา ใช้หุ่นนะฮะ ซะส่วนใหญ่เลยถ้าเกิดใครไปดูนะ ไปดูมาแล้ว2ตอนอ่ะมันจะเป็นหุ่นนะครับ เป็นหุ่นเอาคนใส่อ่ะนะครับผมคนใส่อยู่ข้างใน มันทำให้นึกถึง Alien ภาคแรกนะฮะ Alien ภาคแรกเลยมันจะเป็นหุ่นนะครับนะใช่ไหมนะ
ใช่ใช่
อืม
Xenomorph ตัวนี้
อืม
ดูเท่มากเลยนะแบบดีไซน์อย่างเท่เลยออกมาแต่ละช็อตแต่ละซีน เออดูแบบ
อืม ใช่ไหม
คือเป็นคนอยากได้แม่งอยากได้โมเดล Xenomorph ตัวใหญ่ๆสักตัวว่ะ
อืม
โอเคมันเท่อะ
บิ๊ก ผมนึกถึงไอ้บิ๊กแชมป์อะบิ๊กแชมป์ที่อยู่ภาคหนึ่งอะบิ๊กแชมป์อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เป็น Alien หนึ่งอะเออ
อืม
พอผมเห็นมันใส่หุ่นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันคล้ายๆว่ะ
เออเหมือน
คือมันเหมือนอะเออมันดูแบบ
ตัวนี้ตัวไม่มีลูกตาด้วยใช่ไหม
ทรงแบบคล้ายๆอะ
มันตัวที่แบบตัวไม่มีลูกตาใช่
ไม่มี ไม่ อืม
ตัวนี้ตัวไม่มีลูกตา
ไม่มีฮะ ไม่มีลูกตาครับใช่ฮะ ไม่มีครับผมอืม นี่ฮะโอ้ทำดีทำดีเป็นหุ่นนะเขาจะเน้นไม่ใช่ซีจีนะครับผม
อืม
ซีรีส์อ่ะอันนี้หุ่นเลย